สวัสดีนะครับนักศึกษานี้เป็นคลิป ปฏิบัติการที่2นะครับของรายวิชา ULTRASONIC TESTING นะครับซึ่งเป็นการอธิบายถึงวิธีการ ทำ Distance Calibration ของโปรบหัวตรงนะครับ ทำไมเราต้องทำ Distance Calibration โปรบหัวตรงนะครับเหตุผลหลักๆนะครับ ก่อนจะไปตัวเหตุผลหลักเนี่ยนะครับเราจะขอให้พวกคุณดูผลการตรวจสอบตรงนี้นิดนึงนะครับการตรวจสอบโดยเจ้า การทดสอบแบบที่ชื่อว่า ULTRASONIC TESTING เนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราแสดงผลในลักษณะที่เรียกว่า A scan นะครับ A scan เนี่ยนะครับผลเนี่ยนะครับแนวแกน x เนี่ยนะครับจะเป็น เวลานะครับหรือตำแหน่ง นะครับ เวลาหรือตำแหน่งเนี่ยเวลาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่งได้ จากสิ่งที่เรารู้ก็คือต้องเอาความเร็วคูณเข้าไปความเร็วของเสียง นะครับคูณเข้าไปที่ เวลาที่คุณใช้เวลาที่คุณวัดได้นะครับมันก็จะออกมาเป็นตำแหน่งเพราะฉะนั้นแกน x เนี่ยจะเป็นได้ทั้งตำแหน่งแล้วก็เวลานะครับส่วนแกน y เนี่ยมันคือความดังของเสียงที่สะท้อนกลับ นะครับเนี่ย ทีนี้เสียงออกจากโขบมาเนี่ยนะครับชนผิวเนี่ยนะครับชิ้นงานเนี่ยนะครับชนผิวชิ้นงานเนี่ยก็จะเกิดการสะท้อนกลับตรงนี้ก็จะเสียงดังมากนะครับแล้วก็ดูไม่ออกว่ามันคืออะไร นะครับจากหัวโผบเนี่ยลงมาถึงแถวเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเสียงก็จะเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยถึงแผ่นล่างแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นไปก็จะได้เสียงสะท้อนขึ้นมาหนึ่งครั้งช่วงที่ไม่มีเสียงสะท้อนไปมันก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะโผล่มาอีกที หลังจากที่การสะท้อนครั้งที่สอง นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พวกคุณควรจะรู้ก็คือเครื่องตรวจสอบ UT ที่เราใช้เนี่ยนะครับเป็นการตรวจสอบเครื่องตรวจสอบแบบที่เรียกว่า Pulse Echo Pulse Echo หมายความว่ายังไง คือเขาจะปล่อยเสียงเป็นช็อตไปแล้วเขาก็จะรอเสียงที่สะท้อนกลับมา ก่อนแล้วเขาก็จะปล่อยช็อตใหม่แล้วก็รอเสียงสะท้อนกลับมาแล้วก็ทำซ้ำเนี้ยไปเรื่อยๆจนได้สัญญาณหน้าตาแบบนี้ออกมาที่เรียกว่า A scan นะครับปัญหาก็คือเสียงเนี่ยมันเริ่มออกจากตรงไหนสัญญาณเสียงเริ่มออกจากตัวกำเนิดสัญญาณไฟฟ้า ที่จะส่งไปที่ทรานซิวเซอร์ ตอนที่มันส่งไปเนี่ยมันจะมีเวลาค่าหนึ่งที่สัญญาณเนี่ยวิ่งตามสายไฟผ่านตัวเครื่องไปถึงตัวทรานซิวเซอร์ซึ่งอาจารย์ใช้คือ T0 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยออกจากทรานซิวเซอร์เกิดเป็นเสียงละเสียงเคลื่อนที่ในหัวโผล่ก่อนมาถึงผิวชิ้นงานก็จะเป็น T1 นะครับเสียงออกจาก ออกผ่านทะลุผิวชิ้นงานไปผิวชิ้นงานด้านล่างเนี่ยจะเป็น T2 พอถึงผิวชิ้นงานด้านล่างเนี่ยจะมีเสียงบางส่วนหลุดออกไปนะครับแต่เราไม่สนใจละเราสนใจเสียงที่สะท้อนกลับมา เวลาที่เดินทางกลับมาที่ผิวเนี่ยเป็น T3 แล้วก็เดินทางกลับเข้าไปที่ เจ้าตัวโปรไอเจ้าตัวคริสตัลอีกครั้งเป็น T4 แล้วก็กลับไปเจ้าตัวอะไร เจ้าตัวเครื่องกำเนิดนะครับเป็น T5 ซึ่ง หลักการของ UT เนี่ยเราจริงๆเราต้องการจะตรวจ fault หรือ ความไม่ต่อเนื่องบนชิ้นงานนะครับเช่นตัวอย่างเช่นสีแดงนี้เป็นความไม่ต่อเนื่องบนชิ้นงาน หลังจากเคลื่อนเสียงเคลื่อนที่มาชนเนี่ยพอเคลื่อนที่กลับจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันห่างจากผิวชิ้นงานเท่าไหร่ นะครับเพื่อจะรู้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือเราอยากจะรู้ว่า ความเร็วนะครับ ของเสียง ในตัวนำเนี่ย ตัวกลางเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่กันแน่นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เพราะถ้าเรารู้ความเร็ว สมการตรงเนี้ยมันก็จะทำงานได้ ก็คือพอคุณรู้เวลา เพราะเครื่อง UT ในแลบแรกเนี่ยเราบอกแล้วว่า UT เป็นนาฬิกา มันจะจับเวลาที่เสียงออกจาก อะไร transducer นับเป็นศูนย์ เสียงวิ่งไปในโพจนสะท้อนกลับมาหามันนับเวลาเป็น สมมุติเครื่องมันรู้แค่เป็น T1 มันไม่รู้เวลาตรงนี้นะครับ มันก็นับได้แค่ไปกับกลับว่าห่างกันกี่วิ แค่นั้น นะครับทีนี้เพื่อจะแปลงเวลาตรงเนี้ยที่ถูกต้องนะเอาให้ได้เวลาที่ถูกต้องก่อนนะไปเป็นระยะทางคุณก็เลยจำเป็นต้องรู้อย่างแรกก็คือความเร็วเพราะฉะนั้นการทำ distance calibration สิ่งแรกที่คุณจะได้ถูกต้องคือความเร็วเสียงในตัวกลางที่คุณทำการตรวจสอบ สิ่งที่คุณต้องรู้คือตัวกลางที่ไม่เหมือนกันความเร็วเสียงไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวตอนไปดูหน้าเครื่องเนี่ยเราจะให้ความเร็วเสียงนะครับในแนวคลื่นเสียงตามยาวเนี่ย บนเหล็กโดยปกติเนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยจากที่เราเห็นบนรูปเนี่ยนะครับเวลาที่เสียงเคลื่อนที่เวลาที่สัญญาณออกจนถึงได้สัญญาณกลับมาเนี่ย มันมีเวลาที่ไม่ควรจะเอามาคำนวณอยู่ก็คือ T1 T4 T0 แล้วก็ T5 ซึ่งขาไปกับขากลับบนเครื่องเนี่ยเครื่องไม่คิดนะเพราะคิดแค่ขาเดียวเพราะฉะนั้นเราอาจารย์ก็ลองมองว่าจริงๆเราต้องเอาเวลา T0 กับ T1 ซึ่งมันเป็นเวลาที่จริงๆไม่ใช่เกิดขึ้นจากเสียงเคลื่อนที่ในชิ้นงานขาออก นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องก็จะดีไซน์ให้คุณลบค่าหนึ่งออกนะครับเราเรียกว่า delay ตัวหนึ่งนะครับเป็นการลบเวลาตรงนี้ทิ้งนะครับซึ่งถ้าคุณไปปรับบนเครื่องเราเรียกว่า probe delay นะครับ พูดง่ายๆคือในขณะที่คุณตั้งเครื่องเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำ distance calibration เนี่ย คุณจะต้องทำ zero velo ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวคุณจะไปดูในเรื่องมันเป็น delay ต้องปรับลบออก นะครับ ลบมันออก ลบก็คือ มันก็จะลบเวลา t0 กับ t1 ออก พอลบเวลา t0 กับ t1 ออกปั๊บ เครื่องก็จะรู้ว่าอ๋อเวลาที่เคลื่อนที่ในชิ้นงานจริงๆคือ t อะไร t2 พอเอา t2 คูณกับอะไรครับ ความเร็วตำแหน่งที่เกิดขึ้นบนเนี้ย จริงๆอ่ะก็จะได้ออกมาห่างจากผิวเท่าไหร่นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ แล้วก็ขั้นตอนหลักการของการทำ distance calibration นะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชา ULTRASONIC Testing นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตแลบปฏิบัติการที่ 2 นะครับ จะเป็นการทำ Distance Calibration นะครับ ของเจ้าโปรบหัวตรงนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักๆ ในวันนี้ที่จะใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่อง ULTRASONIC Testing ครับ เชื่อมต่อผ่านสาย Nemo นะครับ เข้ากับเจ้าตัวโปรบหัวตรงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการ calibration นะครับ ผ่านตัว IIW block นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปสาธิตแลบปฏิบัติการนะครับ ก็จะต้องมาทำความรู้จักและก็วิธีการใช้เครื่องอัลตราโซนิกครับอย่างถูกต้องนะครับ โดยเครื่องอัลตราโซนิกนะครับจะต้องมีการ จ่ายแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ เข้าสู่ตัวเครื่องนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ผ่านพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวพอร์ตที่มีลักษณะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ ต้องมีการเสียบให้ตรงกันนะครับ จากนั้นนะครับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ก็จะอยู่บริเวณซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างครับก็จะกดเปิด ไปหนึ่งกดหนึ่งครั้งครับเครื่องเปิด วันนี้ก็จะใช้เป็นโมเดลเครื่องที่เรียกว่า USN 52 นะครับ โดยส่วนประกอบหลักๆของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหน้าจอแสดงผลนะครับ ซึ่งเป็นแบบอนาล็อก นะครับควบคู่กับปุ่มนะครับที่ใช้ในการควบคุมเครื่องนะครับ โดยวันนี้นะครับเครื่องอัลตราโซนิกของเรานะครับจะแสดงผลในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า A scan นะครับครับ โดยส่วนประกอบของ A scan มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นกราฟนะครับ แกน x กับแกน y นะครับ โดยแกน y เนี่ยจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นค่าของระดับความดังของเสียงนะครับ ส่วนแกน x นะครับจะแสดงค่าของเวลาที่เสียงนะครับใช้ ในการส่งผ่านนะครับเข้าไปในตัววัสดุและสะท้อนกลับมานะครับแต่ว่าเครื่องนะครับก็จะมีความสามารถนะครับในการแปลงค่าเวลานะครับไปเป็นค่าระยะทางนะครับได้ในเนื้อวัสดุนะครับ โดยหาความสัมพันธ์ควบคู่กับค่าความเร็วที่เราใช้นะครับให้เสียงเคลื่อนที่ไป โดยกราฟนะครับก็จะแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นค่าของ sound path นะครับ จะแสดงหน่วยเป็น 8.4 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ เกิดเป็นค่านี้ขึ้นมา ส่วนฟังก์ชันการทำงานนะครับหลักๆนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวฟังก์ชันเมนูฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งเมนูฟังก์ชันด้านล่างนะครับ จะสามารถเลื่อนนะครับฟังก์ชันได้จากบริเวณปุ่มลูกศรซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ที่นิ้วชี้ ได้ทำการชี้อยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นกดไปทางขวานะครับ ตัวเห็นไหมครับ ตัวหมวด ฟังก์ชันนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เรื่อยๆ ซึ่งหมวดฟังก์ชันแต่ละหมวดนะครับ ก็จะมีการสามารถปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ จะมี 4 พารามิเตอร์ ซึ่งพารามิเตอร์ในแต่ละฟังก์ชันนะครับ ก็จะสามารถปรับได้จากการเลื่อนลูกศรซ้ายขวานะครับ ให้ตรงกันกับช่องพารามิเตอร์นั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเลื่อนกดด้านขวานะครับ จะเป็นการเพิ่มค่าพารามิเตอร์ตัวนั้น แต่ถ้ากดทางด้านซ้ายก็จะเป็นการลดค่าพารามิเตอร์ตัวนั้นนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ฟังก์ชันในการทำ distance calibration ของเจ้า probe หัวตรงมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นหมวดฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า basic ครับ basic นะครับจะประกอบไปด้วยค่าพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ ที่สามารถปรับได้1นะครับก็จะเป็นค่า gain ครับ ค่า gain เนี่ยใช้ในการเพิ่มหรือ ขยายสัญญาณเสียงนะครับ ถัดมาก็จะมีค่า length length นะครับก็คือจะเป็นระยะทางในแนวแกน x นะครับ เป็นหน่วยมิลลิเมตร ถัดมาครับก็จะมีค่า ความเร็วนะครับของเสียงนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วโผหัวตรงนะครับ ความเร็วของเสียงในวัสดุนะครับ จะอยู่ที่ ให้เราทำการนะครับกด ลูกศรตรงนี้ครับพร้อมกัน2ครั้ง จน ตัวอักษรของตัว ค่าพารามิเตอร์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จากนั้นนะครับ จะสังเกตดูครับว่ามันจะมี 2 ค่านะครับ คือ 5,920 เมตรต่อวิกับ 3,250 เมตรต่อวินะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้การ calibration ของ probe หัวตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นคลื่นความตามยาวนะครับ ซึ่งจะมีความเร็วในเนื้อวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ เท่ากับ 5,920 ครับ ให้ตั้งไว้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ก่อนเริ่มทดสอบ ครับ ส่วน delay ตรงนี้ต้องตั้งเป็น0นะครับ ถัดไปนะครับ ฟังก์ชันที่เราต้องใช้นะครับ มีอะไรอีก ก็จะมีฟังก์ชัน นะครับ ที่ชื่อว่าตัว RCVR ครับ RCVR นะครับ ตัวพารามิเตอร์ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเขียนอยู่ในช่องที่ 2 ตรงนี้ครับ ที่เรียกว่า frequency frequency ก็คือจะเป็นค่าที่ เราจะต้องตั้งนะครับ ให้ตรงกับ probe นะครับ ที่เรากำลังใช้งานครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ probe เนี่ยสามารถ generate คลื่นเสียงความถี่สูงนะได้นะครับ อยู่ที่ 4 เมกะเฮิรตซ์ครับ ดังนั้นเราต้องตั้งค่า frequency ตรงนี้นะครับให้ครอบคลุมนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้ตั้งเป็น 2-8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งครอบคลุม ค่าของ 4 เมกะเฮิรตซ์ครับ ถัดมานะครับ สิ่งที่เราต้องรู้อีกก็คือจะเป็น ตัวฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า gauge นะครับหรือตัวที่ 4 ตรงนี้เนาะก็จะมีการปรับค่าพารามิเตอร์ที่สำคัญนะครับ มีอะไรบ้าง 1 ค่า gain ค่า gain ก็จะเหมือนกับใน basic นะครับถัดมาครับคือจะมีค่า A touch A start แล้วก็ A weight นะครับก็คืออะไร A ย่อมาจากอะไร A ก็คือจะเป็นการปรับค่าของเกจตัวนี้นะครับ สังเกตที่นิ้วชี้ซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเกจตรงนี้นะครับที่มีลักษณะเป็นเหมือนเส้นตรงนะครับ วางตัวในแนวแกน x นะครับ ตามยาวตามแนวแกน x เกจนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ เกจนี้นะครับจะเป็นตัวใช้ในการอ่านค่าของสัญญาณเสียงนะครับ บริเวณตำแหน่งนั้นๆนะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยตามมาตรฐานแล้วนะครับ เขาจะใช้ค่าเกจตรงนี้นะครับ ให้มีความสูงนะครับ อยู่ละเหนือจากเส้นแนวแกน x นะครับ อยู่ที่ 20% ของหน้าจอนะครับ จะรู้ได้ไงว่า 20% อยู่ที่ไหนนะครับ จะสังเกตได้จากบริเวณ grid นะครับ เห็นไหมครับ เป็นจุดเล็กๆ บริเวณหน้าจออนาล็อกในกราฟของเรานะครับ ซึ่ง grid นะครับจะถูกแบ่งนะครับออกเป็นช่องย่อยๆ เป็น 10คูณ10นะครับ10คูณ10 ช่องนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ได้กล่าวไปว่ามันจะต้องอยู่เหนือจากแกน x ไปนะครับ ก็คือ 20% ใช่ไหมครับ 20% เมื่อกี้เราบอกว่ามันจะถูกแบ่งนะเป็น 10คูณ10แสดงว่าแบ่งตามแนวแกน y ก็คือ 10 ช่อง ดังนั้น grid นะครับจะต้องวางตัวนะครับ ให้เหนือแกน x 20% ก็คือจะตรงกับ grid ในระดับช่องที่ 2 ครับ ตามแนวแกน y ตรงนี้พอดีครับ ก็เราจะสามารถดูจากตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ a touch เท่ากับ 20 ถัดมานะครับพารามิเตอร์ถัดไปก็คือจะเรียกว่า a start a start นะครับจะเป็นการปรับตำแหน่งนะครับ เลื่อนไปตามระยะทางในแนวแกน x นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการเลื่อนซ้ายขวาก็ได้ครับครับ สุดท้ายนะครับ a w e t ก็จะเป็นความกว้างนะครับของตัวเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรเช่นกันครับเพราะวางตัวตามแนวแกน x สุดท้ายนะครับจะเป็นหมวดฟังก์ชันนะครับที่ชื่อว่า scal scal เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันหลักของเราในวันนี้เลยครับ ซึ่งใช้ในการทำ calibration นะครับ โดยมีพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับ ที่สามารถปรับได้ในหมวดฟังก์ชัน scal นะครับ ก็จะมีค่า gain ครับ มีค่า a start ครับ gain ก็คือกำลังขยายใช่ไหมครับเมื่อกี้ ถัดมา a start เป็นหน่วย คือการเลื่อนตัวเกจนะครับ ไปในตำแหน่ง ตามแนวแกน x นะครับ ถัดมานะครับก็จะมีค่าเป็นความเร็วของตัวเสียงที่เป็นคลื่นแบบ คลื่นตามยาวนะครับ ที่วิ่งในเนื้อเหล็กนะครับ ก็มาตรฐานอยู่ที่ 5,920 เมตรต่อวิ นะครับ ต้องตั้งไว้เป็นค่ามาตรฐานในการเริ่ม calibration ทุกครั้ง ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นค่าที่เรียกว่า zero zero นี้ครับก็คือเป็นค่าของตัว probe delay นะครับ จากทฤษฎีที่อาจารย์รัตนะได้อธิบายไปนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับเราจะต้องตั้งค่า probe delay ให้เป็น0นะครับ วิธีการ reset ก็คือกดพร้อมกันนะครับ1ครั้ง มันก็จะกลับเป็น zero เท่ากับ0นะครับ เห็นไหมครับครับ อันนี้ก็จะครบฟังก์ชันแล้วก็ รวมถึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราจำเป็นต้องรู้ในวันนี้นะครับ ครับโดยวิธีการทำ calibration เจ้าตัว probe หัวตรงนะครับ เราจะเอาตัว IIW block นะครับ มาทำการวางนะครับ ในแนวราบไปกับพื้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตามมาตรฐานการผลิตแล้วนะครับ ตัว IIW block นะครับ ก็จะมีความหนานะครับอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับถัดมานะครับ ให้เรามาทำการเลื่อนนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ ให้อยู่ในหน้าฟังก์ชันที่ชื่อว่า basic ครับ สิ่งที่เราต้องตั้งเป็นอันดับแรกนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นค่า length ครับ ค่า length นะครับ สามารถปรับเพิ่มลดได้โดยการกดว่าบริเวณลูกศรซ้ายขวาให้ตรงกับตำแหน่งของพารามิเตอร์ที่ชื่อว่า length นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ตอนนี้นะครับ length จะเป็นตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมครับ ก็ จะเป็นการปรับแบบละเอียดครับพี่จะเพิ่มนะครับ ถ้ากดไปทางซ้ายนะครับ ก็จะเพิ่มครั้งละ 0.1 มิลลิเมตรครับ ครับ โดยวันนี้นะครับเราจะทำการ cal นะครับ ตัวคลื่นนะครับ ลูกที่ 4 กับลูกที่ 1 กับลูกที่ 4 ที่เกิดขึ้นนะครับ สัญญาณของตัวเสียง Echo นะครับ ดังนั้นนะครับ การไปกลับนะครับของความหนาใช่ไหมครับ1ครั้งจะมีความหนาเท่ากับ 25มิลลิเมตรนะครับ แสดงว่าคลื่นลูกที่ 4 นะครับ เสียงจะต้องวิ่งนะครับ อยู่ในเนื้อวัสดุตัวนี้นะครับ เป็นความเร็วก็คือ 4 เท่าใช่ไหมครับ ก็คือ 100มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นเราจะตั้งเผื่อไว้นะครับ เป็นให้ค่า length นะครับอยู่ที่ 125มิลลิเมตรนะครับ เพื่อจะได้แสดงลูกคลื่นตั้งแต่ลูกที่ 1 ถึงครอบคลุมถึงลูกที่ 4 ที่เราจะใช้ในการ calibration นะครับวิธีการปรับแบบหยาบนะครับ ก็คือให้ทำการกดเหมือนกันครับลงไปพร้อมกัน 1 ครั้ง จะสังเกตดูนะครับว่าค่า length นะครับจากพิมพ์เล็กใช่ไหมครับจะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้ทำทีนี้เราก็จะสามารถปรับหยาบได้นะครับ ก็ทำการกด 1 ครั้งครับ ทางขวานะครับ เพิ่ม 1 ครั้ง สังเกตดูจะเพิ่มจาก 25 เป็น 50เป็น 100แล้วก็ 125 ครับ ตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็กดออกได้ครับ กลับให้เป็นพิมพ์เล็ก ครับเมื่อเราทำการตั้งนะครับ ค่าแกน x นะครับ เป็นระยะทางเท่ากับ 125มิลลิเมตรแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนนะครับ ตัวฟังก์ชันนะครับ ไปสู่หน้า SCAL ครับ เมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็หลักๆที่ต้องเซตตลอดนะครับ ก็คือค่าความเร็วของเสียงคลื่นตามยาวนะครับ ที่วิ่งในตัวเนื้อเหล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5,920 เมตรต่อวิ แล้วก็ตัว probe delay หรือ zero นะครับ อยู่ที่ 0 microsec นะครับ จากนั้นนะครับให้นำเอาตัว couplant นะครับ มาทาลงบริเวณที่เราจะเอา probe นะครับ สัมผัสกับตัวชิ้นงานครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ couplant ก็จะเป็นการผสมกันระหว่างน้ำกับตัวกลีเซอไรด์ใช่ไหมครับ แต่วันนี้นะครับเราก็จะใช้ผสมกัน เป็นน้ำกับตัวน้ำยาล้างจานนะครับ ก็ใช้ทดแทนนะครับ ซึ่งพอเราไม่มีตัวนั้นนะครับวันนี้ อัตราส่วนนะครับที่เขาแนะนำก็คือจะเป็น2 ต่อ 1ครับถ้าเราไปซื้อสำเร็จรูปมันก็จะถูกผสมมาให้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเอาตัวโพรบนะครับวางให้แนบให้กับ ตัวเนื้อ เหล็กนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้นะครับคือตอนนี้เห็นไหมครับตัวค่าสัญญาณนะครับจะขึ้นมาทั้งหมดใช่ไหมครับ ลูกแรกตรงนี้เราจะไม่นับนะครับลูกแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น initial pulse ซึ่งจะเป็นสัญญาณที่เกิดจากการที่ตัว สัญญาณ จะถูกสร้างจากตัวคริสตัลนะครับซึ่งอยู่ในตัวโพรบนะครับวิ่งมาโดนกับหน้าโพรบนะครับแล้วสะท้อนกลับไปครับจะเห็นว่ามีลักษณะที่สูงมากตรงนี้เราจะไม่นับนะครับเราจะเริ่มนับสัญญาณถัดไปนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะเกิดจากการสะท้อนนะครับของตัวเสียงนะครับเข้ากับตัวผิวด้านล่างนะครับแล้วสะท้อนกลับเข้าไปนะครับก็จะเป็นความหนาที่ได้นะครับ อันแรก จากนั้นนะครับเสียงจะวิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็สะท้อนเจอกับผิวด้านบนสะท้อนวิ่งลงมาแล้วก็สะท้อนกลับเข้าโพรบก็จะเป็นสัญญาณลูกที่2สัญญาณลูกที่3ก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับไปเรื่อยๆสังเกตดูครับว่าพลังงานเสียงใช่ไหมครับจะถูกลดลงไปเรื่อยๆนะครับความสูงก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆ วันนี้นะครับเราจะทำการ calibration นะครับลูกที่ 1 กับลูกที่ 4 นะครับโดยลูกที่1นะครับเราจะทำการ calibration เพื่อหา delay นะครับของสัญญาณเสียงนะครับ ที่วิ่งนะครับเข้าไปสู่ตัวเครื่อง เราต้องการเวลานะครับที่วิ่งเฉพาะในเนื้อวัสดุนะครับเลยต้องลบกับระยะเวลานะครับของเสียงที่วิ่งอยู่ในสายนำสัญญาณก่อนจะถึงเครื่องนะครับตัว delay ในลูกที่ 1 ส่วนในลูกที่ 4 คือลูกนี้ใช่ไหมครับที่ระยะทาง 100 เมตรเนี่ยเราจะปรับค่าความเร็วนะครับ ให้มันสัมพันธ์กันนะครับโดยวิธีการทำก็คือ เราจะทำการเอาเกจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเห็นไหมครับเกจมันจะมีลักษณะที่ตอนนี้สั้นมากใช่ไหมครับ ให้เพิ่มความยาวของเกจครับให้มีลักษณะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อความสะดวกในการ calibration นะครับโดยปรับ ปุ่มที่เรียกว่า A weight ตรงนี้นะครับ ให้กว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อมีเส้น A weight ตรงนี้ใช่ไหมมาเส้น A หรือเกจตรงนี้นะครับเส้นเกจตรงนี้มาตัดกับ peak ลูกแรกนะครับมันก็จะอ่านค่า sound path ได้เท่ากับ 28.1 มิลลิเมตร ซึ่งทำไมครับซึ่งมันผิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความหนาของเหล็กนะครับจากลูกแรกที่อ่านได้นะครับเราต้องพบว่ามีค่าเท่ากับ 25 มิลลิเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเราจะมาต้องทำการปรับค่า delay ของ probe ครับในโหมดฟังก์ชันที่ชื่อว่า xcal โดยทุกครั้งนะครับก่อนจะทำการปรับนะครับหรืออ่านค่านะครับเราจะต้องทำให้ peak ที่เกจมาตัดนะครับมีความสูงเท่ากับ 80% หน้าจอนะครับหรือ นับเข้าไป 8 ช่องนะครับจากแกน x ครับโดยการปรับที่ค่า gain นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับยอดของลูกแรกนะครับอยู่ที่เท่ากับ 80% นะครับจะอ่านได้เท่ากับ20ประมาณ28มิลลิเมตรใช่ไหมครับเราต้องการปรับตัวนี้ให้เป็น25นะครับวิธีทำคือให้เรามาปรับตรงบริเวณตัว zero นะครับ probe delay ครับโดยการกดครับไปทางเพิ่มก็คือกดไปทางนี้ครับขวามือนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เพิ่มไปเรื่อยๆแล้ว นะครับค่าของตัวนี้ก็จะลดลงครับเพราะว่าเราได้ทำการหักลบค่าเสียง ค่าระยะเวลาที่เสียงวิ่งอยู่ในสายส่งสัญญาณนะครับออก เพื่อต้องการให้เหลือแค่ระยะเวลาที่เสียงวิ่งอยู่ในตัวเนื้อวัสดุเท่านั้น ครับสังเกตดูนะครับพอเราเพิ่ม delay ใช่ไหมครับตอนนี้ลดมาเหลือ25แล้ว ซึ่งเราต้องทำให้ได้25เป๊ะๆนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เมื่อลบ probe delay ไปครับจะเหลือ25มิลลิเมตรแล้วแต่ตอนนี้ขั้นตอนการ calibrate ยังไม่เสร็จนะครับเราต้องมาเช็คกับลูกที่4อีกลูกหนึ่งนะครับว่าได้100หรือเปล่าวิธีการทำคืออะไรครับก็ก่อนจะอ่านใช่ไหมครับทำการเพิ่ม ระดับ peak ของลูกที่4นะครับให้อยู่ที่ 80% หน้าจอนะครับโดยการเพิ่ม gain ตรงนี้นะครับด้านบน สังเกตดูครับพอเราเพิ่ม gain นะครับเสียงก็พลังงานเสียงก็จะถูกขยายนะครับเอาให้ลูกที่4อยู่ที่ยอดอยู่ที่ 80% นะครับจากนั้น ทำการเลื่อนเกรด A นะครับมาตัดลูกที่4ครับ มันอ่านได้ 100.1 ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ยังผิดพลาดไปนิดนึงครับมันต้องอ่านได้เท่ากับ100เป๊ะนะครับ ให้เราทำการปรับค่าความเร็วของเสียงนะครับ โดยการลดลงมานะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับจาก 5,920 เหลือ 5,914 เมตรต่อวินะครับ ค่าระยะทางนะครับของคลื่นลูกที่4ก็จะอยู่ที่100มิลลิเมตรนะครับ ครับโดยขั้นตอนนี้นะครับมันยังไม่เสร็จนะครับเราต้องกลับไปดูว่าลูกที่1นะครับมันจะได้25มิลลิเมตรเหมือนเดิมหรือไม่นะครับเพราะตอนนี้เรากำลังลด ค่าความเร็วของเสียงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วพอลดค่าความเร็วของเสียงเนี่ยครับก็ระยะทางในลูกแรกนะครับก็จะมีค่าที่เพิ่มหรือลดลงนะครับซึ่งจะไม่เท่ากับ25เป๊ะต้องมาปรับ probe delay ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เพิ่มลูกที่1นะครับให้เหลือ 80% นะครับก่อนจะทำการอ่าน ครับจากนั้นก็เลื่อนนะครับตัว A start ไปตัดลูกที่1นะครับ ถ้าอย่างนี้ได้ 25 เป๊ะก็ จะแปลว่าตอนนี้เราทำการ calibration เจ้าตัว probe นะครับหัวตรงเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับระยะ distance calibration นะครับซึ่งถ้าขั้นตอนนี้นะครับไม่ได้ 25% นะครับเราก็จะต้องทำการปรับค่า zero นะครับ ให้ ค่า probe delay หรือตรง zero นะครับตรงเนี้ยให้มันเหลือ 25 จากนั้นก็ต้องไปเช็คลูกที่ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันได้ 100ไหมถ้าไม่ได้ 100 ก็ต้องปรับค่าความเร็วนะครับกลับมาให้ได้ 100 จากนั้นก็ต้องกลับไปอ่านลูกแรกอีกทำซ้ำไปซ้ำมานะครับจนลูกแรกอ่านได้ 25 แล้วก็ลูกที่ 4 อ่านได้ 100 โดยที่เราไม่ต้องปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการ distance calibration ของเจ้า probe หัวตรงนะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็จะสามารถนำเอา probe หัวตรงนะครับไปทดสอบเพื่อหาความไม่ต่อเนื่องในตัวเนื้อวัสดุที่เป็นเหล็ก ต่อไปได้นะครับ สำหรับ การทำ calibration เจ้า probe หัวตรงนะครับก็และปฏิบัติการที่2นะครับก็เสร็จสิ้น ครับ